ขึ้นมา มีปัญหาว่านางอ้อนเกินนะคะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย นี่วันนี้แม่อ้อมมีเรื่องหนักใจมาก เมื่อวานก็หนักใจพออยู่แล้วนะคะ วันนี้ยังมีเรื่องหนักใจอีก อ่ะคุณฝันคุณจะเอายังไงกับดิฉันคะ ฮะคุณฝันคุณจะเอายังไงกับดิฉัน มาดูเอานะคะ ดูเอาดูเอาดูเอาค่ะ ดูเอา ดูเอาค่ะ ดูเอา ดูเอานะคะ คือเมื่อเช้านี้แม่อ้อมเจอเจ้าของน้ำตาล เขาบอกกับแม่อ้อมว่า เขามีปัญหาทางครอบครัวคือต้องแยกทางกัน แต่ทีนี้เนี่ยให้แม่อ้อมหาบ้านให้น้ำตาล แล้วทุกท่านคิดดูดิคะว่าน้ำตาลเนี่ยมันจะหาบ้านได้ไหม เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันเป็นแมวโตแล้ว หนักใจมากแม่อ้อมหนักใจมากนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยจะให้มาอยู่กับไอ้ฝันก็ไม่ได้ เพราะว่าฝันเนี่ยมันยังไงก็ยังไม่รู้แล้วมันก็ยังไม่เอาใคร เพราะมันก็เพิ่งมาอยู่ได้แค่ 2-3 วัน จะมาอยู่ด้วยกันกรงเดียวไม่ได้แน่นอน เมื่อเช้านี้พานางไปหา ปอปื๊ด ทางกรงนู้นเขาไม่ขู่นะคะ แต่นางขู่เขา นางขู่เขา กินน้ำเก่งมาก ฉี่เยอะ กินน้ำเก่ง กินข้าวเก่ง แล้วนางกินของนางเลือกของด้วยนะนางเลือกของด้วย นางเลือกของด้วย นางจะกินพอลลี่ นางไม่กินคานิว่าอะเล่าถึงเรื่องน้ำตาลต่อ แล้วทีนี้เนี่ย แค่ทุกวันนี้ก็แย่อยู่แล้วนะคะ ว่าจะเอายังไง ชีวิตจะเอายังไง แล้วยังมาเจอเคสน้ำตาลอีก ถ้าท่านใด FC ท่านใดสนใจที่จะเลี้ยงน้ำตาลบอกแม่อ้อมนะคะ แม่อ้อมจะเอาไปส่งให้ ทีนี้เนี่ยน้ำตาลเนี่ยแม่อ้อมก็ยังก็คิดอยู่ว่าสงสัยต้องให้เขายกกรงมา แล้วก็อาจจะตั้งไว้ด้านใดด้านหนึ่งก่อน ก็คือดูแลให้ไปก่อน น้ำตาลไม่ได้ตรวจเลือด น้ำตาลไม่ได้ ฉีดวัคซีนนะคะ แต่ฉีดแค่เข็มเดียว ไม่ได้ฉีดแบบอะไรเลย น้ำตาลอะนะคะ เฮ้ยใจมากเลย ได้ดูนะคุณนายนี่สิคะ แล้วปไอ้ม่อนนะก็จะนั่นน่ะร้องอยู่นั่นนะคะร้องอยู่นั่นน่ะแล้วเรื่องอะไรเอาตูดมาค้ำคอ เอาตูดมาค้ำคอแม่อ้อมดูมันทำค่ะ ดูมันทำไอ้ม่อนก็แหกปากร้องจริงๆเมื่อเช้าตีปะปื๊ดแม่ แม่อ้อมไม่ตีมันก็ดีเท่าไหร่นะมันตีปะปื๊ดสุดที่รักของแม่อ้อมเนี่ย หนักใจตอนนี้แม่อ้อมหนักใจเรื่องน้ำตาลมากค่ะ ไอ้นั่นนางฝันนี่ไม่เท่าไหร่น้ำตาลเนี่ยดิ ส่วนในตัวขาวนะแม่อ้อมต้องตัดใจไม่ไปค่ะ ไม่ขอไปดูมัน ขอเถอะเพราะยังไม่รู้ว่าคุณนายนี่มันจะท้องหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เลยมันตอบไม่ได้ค่ะ คือมันก็ต้องรออีกได้ยินเสียงไอ้ม่อนไหมได้ยินเสียงมันไหม อ่ะ ยังตอบไม่ได้แต่นมมันก็ตั้งเต้าจริงๆนะ ขอให้มันท้องเทียมเถอะสาธุถ้าอีก2 อาทิตย์นะคะมันไม่ได้ท้องคือจริงๆเนี่ย บางคนก็มีบอกให้แม่อ้อมทำหมันเลย แต่ทีเนี้ยบางคนก็มีบอกกับแม่อ้อมว่าทำไม่ได้ เพราะว่าต้องรอให้อัลตราซาวด์ให้ดีก่อน ว่ามันท้องหรือไม่ท้อง ทีนี้เนี่ยยังไงคะ FC คิดว่ายังไง หนึ่งก็คือทำหมันเลย เพราะว่าอัลตราซาวด์แล้วไม่เจอ สองก็คือ รอก่อน อีก2อาทิตย์ ทีนี้หมอบอกแม่อ้อมว่าถ้ายังไม่ทำวัคซีนอ่ะเขาจะไม่ทำหมันให้ เพราะว่ากลัวว่าแมวเนี่ยภูมิมันจะตกแล้วมันจะมีปัญหาเรื่อง เกี่ยวกับ ถ้าเกิดว่ามันมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง หมอบอกนะคะ หมอบอก อันนี้หมอบอก เขาอยากให้ทำวัคซีนก่อน เรื่องที่หนึ่งก็คืออัลตราซาวด์แล้วถ้าไม่เจอเขาให้ทำวัคซีนก่อน มันมีอยู่2อย่าง ทีนี้บางแม่อ้อมก็เคยทำพวกนภาพวกแขขายมาแล้ว ก็คือไม่ได้ทำวัคซีนก่อนเหมือนกัน ซึ่งก็มีความเสี่ยงแต่เราก็ต้องเสี่ยงตรงนั้นนั่นเป็นแมวจร แต่ทีนี้ฝันเนี่ยจะเอายังไง จะเอายังไงกับมันว่า จะทำหมันเลยไหม หรือว่าถ้าจะทำหมันเลยก็คือ อดอาหารแล้วก็ทำเลย แต่ถ้าหากว่าไม่ทำก็ต้องรอ2อาทิตย์แล้วไปซาวใหม่ แต่บางคนก็บอกว่าถ้าตอนนี้ซาวแล้วไม่เจอก็ควรจะทำเลย ถ้ายังวัคซีนยังไม่ต้องทำก็ได้คือทำหลังทำหมันก็ได้ แม่อ้อมก็คิดหนักหลายประเด็นนะคะ แม่อ้อมถามความคิดเห็น FC นะคะ ถ้าหากว่าใครมีความคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มานะ แม่อ้อมก็จะได้เอามาคิดหลายๆทางว่า แต่ละคนคอมเมนต์มายังไง แล้วเสียงส่วนใหญ่ว่ายังไงนะคะ ช่วยคอมเมนต์ให้แม่อ้อมด้วย ดูคุณนายเขาแต่งตัวเนี่ย ฝัน ทีนี้เนี่ย เงินในส่วนที่ FC ได้ช่วยเหลือแม่อ้อมมาเนี่ยนะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตอนนี้แม่อ้อมเนี่ย คือมีการตรวจ ไปแล้วบางส่วน แล้วก็จะต้องใช้ในการฉีดวัคซีน แล้วก็ทำหมันนะคะ ก็คือในส่วนของตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ ที่แม่อ้อมจะใช้จ่ายตรงเนี้ยทั้งหมดเลย ก็เดี๋ยวยังไงแม่อ้อมก็จะแจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะ ว่าอะไรเท่าไหร่ยังไง ตอนเนี้ยก็คือว่า ยังตัดสินใจเรื่องนี้ไม่ได้ว่าจะเอายังไงอะค่ะ แต่ใจจริงๆก็อยากทำหมันนะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ แต่ขอดูนมหน่อย ขอดูนมหน่อย เนี่ย แล้วนมมันก็ตั้งเต้าอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย นมมันขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วมันยังไง โอ้ย <laughs> ขอให้มันท้องเทียมจริงๆเลยค่ะ ถ้ามันท้องจริงนี่ไม่รู้จะยังไง มันจะหมูจะจ่ายยังไม่รู้เลยอะ ภูมิใจแต่งตัวเข้าไปอ่ะ แล้วมันอ้อนนะ มันจะต้องให้มานั่งเฝ้ามันอย่างนี้ ไม่มีใครมาเฝ้าได้ตลอดเวลา ทำไมมันไม่เห็นแม่อ้อมไม่เท่าไหร่ ถ้ามันเห็นมันจะร้องเรียก หัวเข้าไปค่ะ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์แม่อ้อมด้วย ช่วยตัดสินใจ ช่วยตอบให้อ้อมที เป็นอะไรนักหนาอยู่คนเดียวเนี่ย ข้ามครัวเหลือเกิน แล้วมันหุ่นเสียมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้มันหุ่นเสียสุดๆ มันจะออกไปข้างนอกเหรอ ฮะ ออกมาดิ มา ออกมา ออกมา มา อยากโดนตีไหม เอาไหม ไหมอยากโดนตีไหม โดนไหมหึ ปัดโธ ร่ำครวญอยู่น่านอนไป